โหเอาอะไรไปคุณครับแข่งกันเอาคุณลงแล้วหนึ่งครับ เอาซองครับคุณซองครับ เอาครับทุกคนเดี๋ยวมาแล่น้องเข้มโยนบายกันนะครับ อุ้ยลงด้วยโอ้โห โอ้ยไม่ลงครับไม่ลง โอ้โห โอ้โหนี่ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าใส่ข้อน้องเข้มเลือดซ่องหลูครับพอน้องเข้มโยนไปฟังนี่หมดเลยครับ อุ้ยลงด้วยอ่ะ โอ้โหเอาอะไรไปคุณครับแข่งกันเอาคุณลงแล้วหนึ่งครับ เอาซองครับคุณซองครับสามครับ สี่ครับ ห้า อ้าว5-1ครับ 6-1 7-1 8-1 9-1 10-1 11อ้าว11ครับ 11-1 11-2 12-2 12-3 12โอ้13 3 4 12 4 14 15 16โอ้ไปกันมั่วแล้วพอ16 17 18 19โอ้20ครับพี่คุณ20ครับน้องเข้ม6ครับ เอาครับยังไม่เหนื่อยเลยครับลูกบอลหมดแล้วครับเอา7ครับ
เยี่ยมพันเหล็กทางเลย
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ตกลงไม่รู้ใครชนะครับพี่คุณนั่นแหละ โอ้โหแหละคำแหละคำ โอ้แหละคำแหละคำโอ้แหละขาคำโอ้แหละคำ โอ้แหละคำ อ้าวเฮ้ยเสียงขังคกมันข้ามเลยวะ ยิงเลย คุณยิงเลย ขึ้นมาแล้วยิงเลย ยิงดิ ยิงนี่ดึงนี่หนึ่ง นี่ ยิงให้ลงให้หมดยิงให้คายหมด โหเหม็นว่ะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง แขหมดแล้วเร็วๆ เฮ้ย เอ้ยยัง อะไรอ่ะ อ้าว ให้ดูเลยโยนออกข้างนอก ทำไร โอ้โหข้าวแล้ว โอ้โหข้าวอีกแล้ว เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยโอ้โหข้าวอีกแล้ว โอ้ยไม่เข้า โอ้โหไม่เข้า โอ้ไม่น่าเชื่อเลยเข้มเป็นนักบาสได้นะเนี่ยดูดิ เอาไปได้ไหม โอ้โหนึกว่าจะเข้า แหล่หน้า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 ตอนเข้มปานะครับแหล่หน้า โอ้โหเข้าด้วยอ่ะ นี่ครับแหล่แหล่ โอ้โหเข้าด้วยอ่ะ โอ้โหเข้าอีกแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิชิงไล่หลอบเลยดูหน้าจริงจังมากครับ โอ้ โหมาห้าผอเท่เลยครับออกมาไหนเลยครับเอา เดี๋ยวโยนข้าวง่วงเนี่ยไม่ได้โยนหัวผอ โอ้โหเหลือหมดแรงแล้วครับลูกเริ่มเบาลงแล้วครับหมดแรงแล้วครับ เอา ดูครับนักบาสคิดอีกไปก็ไปเลยครับ อะไรวะ ฮะคิดอีกไปก็ไปเลยเหรอ ให้เขามาดูกัน เอาครับกลับมาอีกที่นี้ครับนี่ปีคุณเล่นหมดแล้ว โอ้โห อะไรลาวะ บ้าอีกแล้ว พอไปท้ายคนอื่นบ้างไม่ได้เหรอ หมดแรงแล้วนี่หมดแรงแล้วนะไม่มีแรงโยนแล้ว เอา โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย อ้าวครับนี่เรามาแล่มุมบนครับนี่ โอ้โหลงเลยครับ นี่ หน้าตาจริงจังมั้งเลยครับ โอ้โหลงด้วยอ่ะ โอ้โหลงด้วยอ่ะเอา ไปลาว อ๋อได้แล้ว ฮะ นี่มาโยนปลากันแล้วครับ โอ้โหข้าม โอ้โหได้ลอยเลยเหรอ โอ้โหแรงของข้ามยิงโอ้โหโดนด้วยอ่ะ เอาบาจีแล้วเอาแย้งกันแย้งกันเอา ไหนได้ยัง หมุนเลยหมุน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  เอาชนกันชนกันเอา คุณอะไร25
จะทำกองตกไปตัวใหญ่แล้วพอ
นั่นไงตัวใหญ่มาแล้ว ได้เปล่าเข้มได้เปล่า ไหน หมุนเลย โอ้ได้ด้วยลอยตั้งแน่ เอา ได้ตัวใหญ่อีกแล้วโอ้โอ้ ได้ทั้งคู่เลยดูดิพี่เข้มกับพี่คุณคนละลอยนี่
เดี๋ยวคุณจะมาต้องลอยนะ
เอา เข้มหมุนเลยหมุนเลยเข้มได้ไหม ตัวใหญ่เข้ม แหล่หน้าแหล่หน้าครับแหล่หน้า อ้าวไม่ได้ครับ อ้าวคุณได้ตัวเล็ก เอาแหล่หน้าแหล่หน้าเข้มแหล่หน้าเข้มโอ้แหล่หน้ามันแหล่หน้าโอ้แหล่หน้าแหล่หน้า โอ้แหล่หน้าแหล่หน้าโอ้โหแหล่หมุนหมุนหมุนโอ้ยได้ช่วยเลยอ่ะ โอ้ไปคุ้นกับนาย โอ้เราแหล่หน้าแหล่หน้าแหล่หน้า เอา โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้ปลาหมึกมันนั่นเมา ได้กี่คะแนนแล้วอ่ะ อ๋อโนไปแลนของข้ามยิงวะ โอ้แลนของข้ามยิงครับโอ้ดูดิโอ้โห โดนเมา ไม่ต้องบาจีอ๋อทำไรทำไร โดนเมา ยิงดิยิงดิยิงดิ ยิงเลย โดนว่ายิงดิยิงดิ อ้าวหัวหล่อไส้แล้ว อะไรอ่ะอ๋อ ไปคุณไปแล้วครับ อ้าว ลงมาได้แล้วนุ้ย ที่บ้านแน่ไพ่แล้ว ลงมาเถอะ